โอเค วันนี้ผมจะ มาพูดถึง passion ในการถ่ายรูปของผมนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผม เพิ่งจะ ชอบถ่ายรูปเนี่ยตั้งแต่ประมาณ ปีสองปีที่แล้วนั่นเองที่ผมรู้สึกว่าเออแบบรู้สึกชอบการถ่ายรูปจริงๆ แต่จริงๆแล้วผมเนี่ยมีกล้องถ่ายรูปเนี่ยตั้งแต่ประมาณ ช่วงมช่วงประมาณเท่าไหร่มมสี่มห้าประมาณนี้ครับ กล้องตัวแรกของผมเนี่ยก็คือกล้อง Olympus นั่นเองก็คือตัวนี้ นี่ นี่ไม่ได้อวดกล้องนะ แต่ว่า เอ่อ อันนี้เป็นกล้องที่แม่ผมซื้อให้นะ เพราะว่าผมไปขอ เพราะว่าผม อยากแอค อยากถ่ายรูป อยากแบบว่า เห็นเพื่อนมีกล้องถ่ายรูปอย่างเงี้ย เราก็อยากมี แบบเอาไปถ่ายอะไรอย่างงี้บ้าง เออ แต่ทีเนี้ยเราซื้อ พอเราได้มาเนี่ย เราก็ตอนช่วงแรกๆเราก็เห่อแหละ แล้วก็ถ่ายถ่ายถ่าย แต่แบบพอหลังๆเงี้ย มันรู้สึกว่าแบบ เออ ทำไมแบบ ถ่ายแล้วมันก็แบบ มัน มันอารมณ์เหมือน มันยัง มันไม่ได้สวยอะครับ เราก็เลยแบบ เออ โอเค เราก็พักไป แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นแทน ไม่ได้ใช้งานมันเลยประมาณ โอ้โห สองสามปีได้อะ ถึงจะกลับมาใช้ แบบกลับมาลองใช้ กลับมาถ่ายรูปอีกรอบนึง ช่วงหลังๆที่เริ่มกลับมาถ่ายรูปเนี่ย ก็คือประมาณแบบปีผมอยู่ ปีสอง ปีหนึ่ง ปีสองได้อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายหนัก ถ่ายเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายแบบ ถ่ายเล่น พยายามเรียน พยายามแบบ อ่า เรียนรู้ หลักการของมันมากยิ่งขึ้น เขาเรียกอะไรแบบการถ่ายแบบ <coughs> การถ่ายโหมด เอ็ม อะไรเงี้ย หรือว่าการปรับค่ารูรับแสงอะไรเงี้ย ที่มันเป็นพื้นฐานของมันอะไรเงี้ย เราก็แบบ คือเราก็ไม่ได้เก่ง แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราพอจะเข้าใจพื้นฐานของมันบ้าง อืม แล้วต่อมาเนี่ยคือช่วงที่ผม เริ่ม เริ่มทำงานแล้วเนี่ย ก็เลย ลองมาแบบ ถ่ายรูปอีกรอบนึง แต่คือการที่ผมแบบทำให้ผมชอบถ่ายรูปขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่ กล้องตัวนี้นะ มันคือ กล้องที่ <coughs> อธิบายไง คือมันเป็นกล้องฟิล์มนั่นเอง ที่ผม อ่ะ นี่คือตัวนี้ นี่คือ Nikomat สักอย่างหนึ่งผมรู้แค่ว่ามันเป็น Nikomat แต่ผมไม่รู้ชื่อรุ่น เออ นี่ตัวนี้เป็นกล้องฟิล์มมือสองนะครับ ที่ ผมไป <coughs> โอ๊ย เสียง <coughs> <coughs> ก็คือผมไปซื้อกล้องตัวเนี้ยที่ Lido นี่ฟิล์ม ฟิล์มยังคาอยู่เลยเห็นไหม ฟิล์ม ฟิล์มยังอยู่ ผมเพิ่งไปถ่ายรูปมา ก็คือกล้องตัวเนี้ยผมซื้อมาจากที่ Lido มันเป็นกล้องมือสองนะครับ ซึ่ง ไม่แพง ไม่แพงเลย ห้าร้อยบาท มันเป็นร้าน ผมจำได้ว่า วันนั้นนะเป็นวันศุกร์ แล้วก็จะมี ตรง Lido ครับ ชั้นหนึ่ง มันจะมีแบบเหมือนลานที่เขาแบบขายของ ขายเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีโซนหนึ่งที่มันเป็นโซนที่มันเกี่ยวกับกล้อง ก็คือไอ้ตรงนั้นนะมันก็จะมีกล้องหลายประเภท กล้องตั้งแต่เป็น เขาเรียกกล้องกะระยะ เลนส์กะระยะ แล้วก็กล้องที่เป็น เอส แอล อาร์ แล้วก็จะมีพวกที่มันเป็น แปด มิลลิเมตร อ่ะ เขาจะเป็นกล้องที่มันเป็น เขาเรียกอะไร กล้องถ่ายวิดีโอที่มันต้องใช้ม้วนฟิล์ม แปด มิลลิเมตร อ่ะ เออ ผมก็ ผมเดินผ่านนั่นแหละ ผมจำได้ว่าผมไปเพิ่งไปกิน เพิ่งไปกินข้าวมา เพิ่งไปกิน กินเลี้ยงกับที่ทำงานมาใช่ไหมครับ แล้วผมก็ เออ แวะแถวนั้น ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้กะจะไปซื้อกล้องด้วยซ้ำ ก็แค่แบบเหมือนไปเดินเล่น แบบเดินย่อยอ่ะ แล้วก็ไปเจอไอ้ตัวเนี้ยแหละ Nikomat คือเดินเข้าไป ผมก็เดินเข้าไปตรงใน Lido ใช่ป่ะ แล้วก็ เอ้ย สะดุดตากล้อง คือเราสนใจกล้องฟิล์มมาตั้ง ตั้งนานแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาส เพราะว่ากล้องฟิล์มมันแพง เออ ตอนที่แบบว่ามันกล้องฟิล์มมันกำลังแบบบูมอยู่อะ มันก็จะแพงใช่ป่ะ เออ แล้วก็ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าช่วงนั้นเรียนด้วย ไม่มีตังค์ เออ เออ เรา เราแบบว่าเดินเข้าไปแล้วก็แบบโห กล้องเยอะ แล้วแบบว่าแต่ละ แต่ละตัวเนี่ยมันแบบ มันดูแบบน่าเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเจอเนี่ยแหละ ไอ้ Nikomat ซึ่งตอนแรกเราก็ไปดู คือเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากล้องฟิล์มมันทำงานยังไง กล้องฟิล์มมันใช้ยังไง คือ คือณตอนนั้นนะไม่รู้คิดอะไรอยู่ แต่คือแบบช่างแม่ง เดี๋ยวซื้อ เราซื้อเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมา เรียนอีกทีนึงแบบ ช่างแม่ง เราเรียนอีกที เราขอกล้องก่อน เพื่อที่จะเรียนรู้กับมัน คือเข้าใจว่าถ้าเรา ถ้าเราเอาแต่เรียนอย่างเงี้ย เราแบบ เราไม่มีอะไรให้แบบถ่าย หรือว่าไม่มีกล้องให้ถ่ายอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เข้าใจปะ อ่า ผมก็เลยตัดสินใจซื้อไอ้ตัวนี้มา อืม แล้วทีนี้ก็ ลองขึ้นฟิล์ม ลอง ลองแบบว่า ลองเอาถ่าย ลองไปถ่ายกับฟิล์ม ตอนแรกอะ ตอนแรกเราก็ถ่าย ถ่ายแบบ ถ่ายปกติ แบบที่ไม่ได้ขึ้นฟิล์มเงี้ย ก็ถ่ายปอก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  ถ่ายเล่นอะไรอย่างงี้ เพื่อที่จะ รู้ว่ามันใช้งานประมาณไหน รูรับ รูรับแสงอะไรเงี้ย เราก็ปรับ ก็คือพอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็แบบ อ่า ถ้าเราถ่ายโดยกล้องดิจิตอลอย่างเงี้ย เราจะ เราจะเห็นใช่ปะว่า อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ อย่างเงี้ย คือถ้าถ่ายโดยกล้อง ถ้าถ่ายโดย โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็น เออเนี่ยถ้าถ่ายโดยกล้อง ถ่ายด้วยกล้องดิจิตอล ถ้าถ่ายด้วยกล้องดิจิตอลนะเราจะเห็นใช่ไหมว่า เออเนี่ย อ่า ภาพมันจะออกมาลักษณะประมาณนี้ อ่ะ อ่ะแบบอย่างนี้ใช่ไหม เราจะปรับ ปรับ shutter speed อย่างนี้ เออเนี่ย เราก็จะรู้ใช่ป่ะว่า เออเนี่ย shutter speed ประมาณนี้ ประมาณนี้ มันจะภาพมันจะแบบสว่างขนาดไหน เออ หรือว่าเราจะปรับรูรับแสงอะไรเงี้ย เราจะได้เห็นว่าภาพแบบมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นกล้องฟิล์มอะ เราไม่รู้ เนี่ย เราไม่รู้เพราะว่ามันข้างหลังอะมันจะ คือเขาเขาเรียกอะไร คือเราต้องแบบเดาเอาอะ เราต้องกะเอาว่า เออ รูรับแสงเท่านี้ shutter speed เท่านี้ แสงมากพอไหม อะไรเงี้ย เข้าใจปะมันแบบ มันเลยทำให้รู้สึกว่าการถ่ายรูปอะ มันสนุกขึ้นกว่าการถ่ายกล้องดิจิตอลด้วยซ้ำ ก็เลยเข้าใจว่า เออทำไมคนที่เขาชอบกล้องฟิล์มอย่างเงี้ยเขา มัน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 แบบว่ามันเขาเรียกอะไรอะ มันเฉพาะกลุ่มอะ เออ แล้วทีเนี้ยก็คือผมก็ถ่ายตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นได้ไหมแต่ว่าเออเดี๋ยวขึ้นภาพที่ผมถ่ายมาตั้งแต่ช่วงแรกให้ แต่ว่าคือ <laughs> คือมันเป็นอ่ามันเป็นเรื่องตลกเรื่องนึงคือ ผมอะเรียนทุกอย่าง ผมผมแบบว่าผมพยายามเข้าใจทุกอย่าง แต่มีอย่างเดียวที่ผมไม่ได้ไม่เคยเรียนรู้เลยณตอนตอนแรกที่ผมลองถ่ายกล้องฟิล์มนะก็คือการการแบบกอฟิล์มกลับ เออกอฟิล์มกอกอฟิล์มตรงนี้ใช่ปะ <coughs> ผมรู้แค่นี้ว่ามันกอฟิล์มตรงนี้ ตอนนั้นผมก็ไปถ่าย ก็ไปถ่ายกับแฟนที่สวนจตุจักรใช่ไหมผมก็ถ่ายเรียบร้อยถ่ายแบบถ่ายแบบเขาเรียกอะไรนะแบบ คือบรรจงถ่ายมาก เพราะว่ามันเป็นม้วนแรก แล้วก็ถ่ายอย่างดีเลยแบบหามุมสวยๆอะไรอย่างนี้ ถ่ายเสร็จปุ๊บกลับห้องมากอ ตอนแรกกอ เอ้ยทำไมเสียงมันแบบกอแล้วมันเป็นเสียงแบบกัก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 อย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้เอะใจไงว่าแบบเออเรากอถูกหรือเปล่า รู้แค่ว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันกอ ตรงเนี้ยมันเอาไว้ใช้แบบเหมือนม้วนแบบกอฟิล์มกลับอะไรเงี้ยเราก็หมุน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 เลยหมุนแบบจนสุดอะทีนี้เราก็แบบเออกอฟิล์มเสร็จแล้วเราก็เปิด เปิดด้านหลังฟิล์มอะเออ เปิดตรงเนี้ยผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร เปิดปุ๊บ คือตรงฟิล์มอะครับ มันจะมีเขาเรียกอะไรที่มันเป็นรูอยู่ อย่างเงี้ย รู รูมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะ มันจะเอาไว้แบบยึดกับ ยึดกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่มัน อ่า อยู่ในตัวกล้องอีกที โอ๊ย โอ๊ย ผม ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะเรียกว่าอะไร เออ จริงๆแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้ใช้แค่ตรงนี้อย่างเดียว แต่ว่า มันต้องกดตรงนี้ด้วย แล้วผมก็ไม่รู้ เออ ก็เลย ก็เลยพัง ฟิล์มม้วนแรกพัง ฟิล์มม้วนแรกพัง แต่ผม ผมไม่ท้อนะ ฟิล์มม้วนแรกพัง แต่ว่าตอนนั้นนะซื้อมา สองสามม้วนได้มั้ง แบบว่าก็จะมาฝึกถ่ายนั่นแหละ อืม ก็ซื้อมาประมาณ สองสามม้วน เป็นฟิล์มหนังมาเลย ก็ไม่ได้แพงมาก ต่อมาเนี่ยผมก็ โอเค เรารู้ปัญหาแล้ว จริงๆ ปัญหามันมีแค่ตรงนั้นเลยที่ผมลืม ลืมกดไอ้ปุ่ม ปุ่มอันเนี้ย ปุ่มกรอฟิล์ม ผมก็เลยไม่รอช้า ก็เลยใส่อีกม้วนนึงเลย ใส่ฟิล์มอีกม้วนหนึ่งเพื่อที่จะ เออ ลองไปถ่าย เพราะว่าเราอยากรู้ว่าการถ่ายฟิล์มเนี่ย มันมีขั้นตอนอะไรบ้าง เออ ผมน่าจะพูดถึงเรื่องกล้องฟิล์มแบบเยอะนิดนึง เพราะว่ามันแบบว่าผมถ่ายฟิล์มแบบเยอะพอๆกับถ่าย ถ่ายไอ้ตัวดิจิตอลเลย เพราะจริงๆ ดิ- กล้องดิจิตอลผมมีแค่กล้องตัวเดียวด้วย เออ แต่ว่ากล้องฟิล์มอย่างเงี้ย มีแค่ ตอนเนี้ยมีแค่สองตัว <laughs> ก็ไม่ได้เยอะมากนี่หว่า เออ นั่นแหละ ก็ พอผมไปถ่ายม้วนที่สองเนี่ย คือมันแบบว่ามัน มันเป็นรูปที่มันไม่ได้ มันไม่ได้สวย มันไม่ได้แบบดูดีอะไรขนาดนั้น ซึ่งผมถ่ายกับ อ่า ฟิล์มขาวดำครับ แล้วผมพูดถึงรูปที่ได้ดีกว่า คือรูปที่ได้มันก็แบบ เขาเรียกอะไร ไอ เอส โอ รูรับแสง แต่ว่ารูรับ เอ ค่า F อะครับ ผมจะปรับ มันอาจจะเป็นแบบว่า ผมไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าผมจะปรับให้มันน้อยที่สุด เพราะว่ามันจะได้มีความแบบเบลออะ เราเข้าใจว่า หน้าชัดหลังเบลอ คือแบบมันไม่มีอะไรเลยอะ คือจริง แต่ แต่จริงๆอะผมรู้ว่าเขาบอกว่า เออ ถ่าย F ต่ำๆเงี้ย มันก็ไม่ได้แบบสวยซะทุกรูป เออ มันควรจะแบบ flexible กว่านี้ เออ ผมค่า ค่าแบบค่า F ไว้ต่ำๆเลย แล้วก็ค่อยมาถ่ายแบบปรับ shutter speed เอา อะไรอย่างงี้ เออ ซึ่งแบบว่ารูปที่ได้มันก็ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับว่า อันนี้ อันนี้คือรูปที่ได้ในเซต เซตนั้น เอาเป็น เอาเป็นรูปที่มันดีๆหน่อยแล้วกัน เนี่ย มันก็จะเป็นรูปที่ เออ ผมถ่ายแบบ ถ่ายเล่นๆน่ะ ไม่ได้ถ่ายสตรีทด้วย แบบถ่ายแบบ คือเห็นแล้วก็ถ่าย แบบตอนนั้นกล้องอยู่ในมือ ก็ถ่าย กินข้าวกินข้าวก็ถ่าย อะไรเงี้ย เออ คือเราแค่อยากรู้ว่า เออ ถ้า ถ้าเราถ่ายแบบเนี้ย มัน ภาพมันจะออกมายังไง เออ เราจะรู้ว่าแบบแสงมันต้องประมาณไหน อะไรเงี้ยครับ เออ มัน มันก็เลยเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบเสน่ห์อะ นี่ผมพูดวน มันก็เลยเป็นแบบอารมณ์แบบเสน่ห์ของกล้องฟิล์ม มันทำให้คนแบบผมกลับมาถ่ายกล้องดิจิตอลน่ะ คือมันมันมันแปลกมากเลยเว้ย คือผมถ่ายกล้องฟิล์มใช่ปะมีตัวนี้ กับไอ้ตัวนี้เป็นอันนี้เป็นเขาเรียก half frame ของ Canon นะ Canon Demi คือเนี่ยถ่ายถ่ายพวกเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกอยากถ่ายกล้องดิจิตอลมากขึ้น มันแปลกมากเลย คือมันเหมือนกับว่าแบบเรา เรามาเล่นของยากอะ อันนี้ผมผมมองว่ามันมันมันยากมากเลยนะ ที่จะทำให้แบบ ที่มันที่จะทำให้ภาพออกมาดูดีอะ เออ มันยากมาก แล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็เรียนเรียนอยู่นานเลย ไม่อยากเสียค่าแบบค่าฟิล์มเปล่าๆอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบพยายามเรียนรู้ พยายามเรียนรู้ พยายามแบบดู YouTube อะ เออ ผมชอบช่องนึงมากเลยขอพูดถึงอะไร Wolf in Sheep มั้ง เออ พี่เขาแบบว่าพี่เขาสอนดีมาก เรื่องแบบพื้นฐานการถ่ายรูปอย่างเงี้ย คือมันไม่จำเป็นจะต้องถ่ายรูปกับกล้องฟิล์มอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นพื้นฐานอะแบบการอ่านค่า ค่าเขาเรียกอะไรแบบค่า F อะไรเงี้ย shutter speed อะไรเงี้ย หรือว่าผลลัพธ์ คือแบบไอ้พวกเนี้ย ถ้าเราปรับเนี่ยผลลัพธ์ของรูปที่ถ่ายออกมามันต่างกันอยู่แล้วไง มันเป็นพื้นฐาน พื้นฐานที่แบบใครๆก็เรียนได้อะ เออ มันไม่ได้แบบมันไม่ต้องเซียน เข้าใจปะเออ หรือถ้าใครชอบถ่ายรูปก็ไปดูช่องนี้ได้นะ Wolf in Sheep แล้วก็มีผมก็ดูของช่องต่างประเทศเหมือนกัน ที่เขาจะเป็นสอนถ่ายรูปไปเลย แต่ก็คือเข้าใจป่ะว่ามันมันก็คือศาสตร์เดียวกัน เราก็แบบเราแค่ดูแบบหลาย ๆ แหล่ง เราศึกษาหลาย ๆ แหล่งอะไรอย่างงี้ เออ แล้วผมก็รู้สึกว่า การถ่ายกล้องฟิล์มใช่ป่ะ มันมันเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอะ คือปกติเราถ่ายกล้องดิจิตอลเราก็ถ่าย เราถ่ายเราจริง ๆ เราเปิดโหมด โหมด A ด้วยซ้ำใช่ป่ะ โหมด A คืออะไรวะ จริง ๆอะ ตอนที่ผม ผมรู้แล้วว่า เออ มันคือการถ่ายกล้องฟิล์มอะ เราทำให้รู้ถึง ข้อบกพร่องของเราอะว่าทำไมตอนนั้นเราถึงรู้สึกไม่ค่อย enjoy กับการถ่ายรูปของเรา ซึ่งตอนนั้นนะผมถ่าย ผมถ่ายเป็นโหมด P เออเนี่ย ถ่ายโหมด P ใช่ป่ะ ซึ่งโหมด P มันแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ มันจะปรับให้อะ มัน มันจะปรับให้อัตโนมัติทั้งค่ารูรับแสง แล้วก็ shutter speed มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหม เออ แล้วก็ ไอ เอส โอ มันคือมันเหมือนมัน มันปรับให้เองอะไรเงี้ย มั้ง ใช่ไหม เออ แล้วคือตอนเนี้ยผม คือตอนนั้นนะผมก็ถ่าย คือถ่ายแบบถ่าย เห็นอะไรก็ถ่ายแบบเห็นอะไรในกล้อง เห็นอะไรในจออย่างเงี้ยเราก็กดถ่าย ถ่ายถ่ายถ่าย แล้วมันแค่รู้สึกว่า เออ มันทำไมมันถ่ายแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราอยากได้ คือเรายังไม่ได้มีพื้นฐานอะเข้าใจว่า เออ มันก็เลยจะแบบ นิดนึง เราเลยรู้สึกว่าไม่ค่อย enjoy แต่พอ พอเรามาเรียน พอพอเรามาเรียนถ่ายกล้องฟิล์มอย่างเงี้ย เรียกเรียนเหรอวะ ก็เรียนพื้นฐานการถ่ายรูปปกตินี่แหละ เออ แล้วเราลองมาถ่ายรูปที่เป็นกล้องดิจิตอลนะมัน มันเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าค่าอันนี้คืออะไรแบบ เราเรียนรู้ค่าค่าต่างๆอะที่มันเป็นพื้นฐานจากกล้องฟิล์มเฉยๆเออ แล้วพอมาถ่ายรูปกล้องดิจิตอลน่ะ มันก็จะแบบ เออ เข้าใจมากยิ่งขึ้น ผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้รูปเซตแรกอะมัน มันทำให้เรา คือมันมีเขาเรียกอะไรมันเป็น เขาเรียกอะไรบรรยากาศในรูปอะมัน มันหาไม่ได้จากกล้องดิจิตอลสำหรับผมนะ มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่า เขาเรียกอะไรมันวินเทจมันแบบเรโทรอะไรเงี้ย ซึ่งคือแต่ก่อนนะครับผมถ่ายกล้องดิจิตอลใช่ปะแล้วผมอยากได้แบบ film look เราก็จะไปหาแบบหาที่มันเป็นเป็น grain อย่างเงี้ย เวลาเราเข้า Photoshop อย่างเงี้ย เราก็จะเอารูปไปแปะใช่ปะแล้วเราก็เอาเอา grain นั้นนะมาทับอีกทีนึง เพื่อที่ให้มันเป็นแบบ film look อะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยพอเรามาถ่ายฟิล์มจริงๆอ่ะ คือมันคนละเรื่องเลยอ่ะ คือกล้องฟิล์มรูปที่มันมาจากฟิล์มเนี่ยมัน มันมันเขาเรียกอะไรมันลอกเลียนแบบยากมากเลยอะเพื่อที่จะทำคือสมมุติว่าเราอยากถ่าย อยากถ่ายกล้องดิอยากถ่ายรูปจากกล้องดิจิตอลเนี่ย แต่แบบให้มันเป็น film look เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันต้องทำขนาดไหนเพื่อที่จะแบบลอกเลียนแบบความเป็นความเป็นฟิล์มของมัน มันเลยทำให้มันไอ้การถ่ายรูปฟิล์มมันน่าสนใจนั่นเอง ผมก็เลยจะเอียงไปที่การถ่ายรูปฟิล์มเป็นหลัก เออ ส่วนรูปรูปดิจิตอลเนี่ยผมก็จะถ่ายแบบอาจจะถ่าย experimental อะไรเงี้ย เออจะถ่าย คือเขาเรียกอะไร เน้นปริมาณ เราเน้นแบบว่าเราอยากเห็นว่ารูปมันจะออกมาประมาณไหน กับวิธีการของเราอะไรอย่างงี้ ซึ่งผมเอาจริงผมก็ไม่ได้แบบถ่ายเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่าผมจะขึ้นรูปให้ว่ากล้องดิจิตอลที่ผมถ่ายแล้วผมชอบมันมีอะไรบ้าง นั่นแหละ ก็อันนี้ก็คือ passion ของผมตอนนี้ ส่วนไอ้กล้องตัวนี้อ่ะ เรามาพูดกล้องตัวนี้เฮ้ย ไม่ได้ขึ้นฟิล์มใช่ไหม โอเค กล้องตัวนี้นะฮะมันเป็นกล้อง half frame ผมพูดถึงไปแล้วก่อนหน้านี้เออมันเป็นกล้อง half frame ของ Canon ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันมันพกง่ายเว้ย คืออะถ้าเทียบกันสองตัวเนี้ย ไอ้ Nikkormat โคตรหนัก แต่ว่า อ่าไอ้ตัวเนี้ย Demi มัน มันเบาแล้วมันก็ เออเนี่ยเข้าใจปะ พกไปไหนก็ได้ไง สมมุติว่าแบบเราแบบ เราจะไปที่หนึ่งเงี้ยผมแบบผมเคยพกไปที่ทำงานเพื่อที่จะแบบเอาไปถ่ายเล่นๆอ่ะเข้าใจปะคือแบบเราอยากถ่ายรูปแต่ว่าเราไม่อยากพกกล้องใหญ่ไปอ่ะ เราก็พกอันนี้ไปก็ได้เออแต่ผมผมมาใช้บ่อยแต่ก่อน เออมันเป็นกล้องแบบฮะกล้อง half frame ก็คือปกติฟิล์มมันจะมีมันจะถ่ายได้สามสิบหกรูปใช่ป่ะแต่พอมันเป็น half frame อย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนแบ่ง แบ่งครึ่งอีกทีก็คูณสองไป ก็จะได้ประมาณเจ็ดสิบสองรูปอืมการที่มันมีเจ็ดสิบสองรูปเนี่ยแปลว่าเราจะถ่ายรูปได้มากขึ้นนั่นหมายความว่า <laughs> ผมสามารถที่จะแบบเออแบบลองปรับ ลองถ่ายลองเขาเรียกลองเรียนรู้กับการถ่ายรูป ฟิล์ม ได้มากขึ้นเออ ก็เลยเออมีตัวหนึ่งที่มันเป็น full frame และนี่แล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็น half frame เพื่อที่จะแบบเราเรียนรู้กับมันเออ ซึ่ง half frame เนี่ยมัน เขาเรียกอะไรภาพออกมามันก็ไม่ได้สวยเท่าแบบที่มันเป็น full frame ใช่ปะเพราะว่ามันโดนแบ่งครึ่งเออมันก็จะไม่สวยเท่าคุณภาพมันก็จะ drop ลงแต่ว่า เขาเรียกอะไรปริมาณรูปมันได้เยอะขึ้นมันก็เออมันก็แอบมันมันก็คุ้มมาแหละเออซึ่ง สำหรับผมนะมันก็ถ่ายยากพอๆกับ ถ่ายยากพอๆกับตัว Nikkormat นั่นแหละ แล้วก็คือตัวเนี้ยมันเป็นกล้องกะระยะด้วยไงเนี่ย มันเป็นกล้องแบบคือ เนี่ยเรามองเรามองผ่านช่องใช่ไหมแต่ว่า ค่าแบบการ การปรับเขาเรียกอะไรนะ shutter speed อะไรเงี้ย เนี่ยการปรับ shutter speed หรือว่าการปรับค่า F คือเอาไม่ได้ F อันนี้ คือ F F อยู่นี่ <laughs> F อยู่นี่อันนี้คือปรับโฟกัสซึ่งการปรับโฟกัสอย่างเงี้ยเราก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันมันไม่เห็นไงว่าแบบตอนเนี้ยกล้องมันไปโฟกัสอะไรอยู่ มันก็เลยจะแบบเออมันมันน่าสนใจเพราะว่าเราแบบ เราเหมือนเราต้องกะเองอ่ะเราต้องแบบใช้สายตากะว่าเอ้ยอันนี้ประมาณ อันนี้หนึ่งเมตร อันนั้นสามเมตรอะไรเงี้ยเข้าใจปะ มันมันเลยสนุกไงตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบว่าผมรู้สึกว่าผม enjoy มาก แล้วแบบมันพกไปไหนก็ได้ ผมก็เอาไปถ่าย ไปถ่ายงานรับปริญญาเพื่อน หรือว่าแบบ เรา กลับจากที่ทำงานเราก็ไปถ่ายแบบ ถ่ายถ่ายแบบ street หน่อยอะไรเงี้ย เออ มันก็จะเขาเรียกมันสนุกอะ เออ อันนี้ก็คือแบบว่าความสนุกของกล้องของผม ซึ่งพูดเหมือนพูดเหมือนเยอะนะ แต่ว่าแม่งมีแค่แบบสามตัว แต่ผม enjoy มาก พอเราเรียนรู้แล้วอะ ว่าการถ่ายรูปมันพื้นฐานมันต้องถ่ายยังไงบ้างเนี่ย มันเลยสนุกไง ด้วยความคันของผมนะ ผมก็เลยไป ถอย อันนี้มา นี่ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เป็น camcorder camcorder แบบ คือผมอะชอบบรรยากาศ ของวิดีโอที่มันได้จากกล้อง camcorder เนี่ย คือมันแบบ มันเรโทรอะ <laughs> เหี้ยติดคำนี้เออ คือมันเรโทรแล้วมันก็ มัน nostalgic อะ เออ แบบดูแล้วแบบ เฮ้ยทำไมมันเก่า มันพอมันเก่าแล้วเราก็เลยแบบ มันเหมือนเราย้อนเวลาไปอะ เออ เราย้อนเวลาไป ในช่วงเวลาที่มันแบบ รุ่นแบบรุ่นพ่อเราอะไรเงี้ย ซึ่ง อันนี้ก็คือความคันของผม ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าไม่ไม่มีตัวเทป แต่ตัวเทปกำลังจะมาแหละ ผมยังไม่ได้ลองถ่าย แต่ว่าคิดว่าในอนาคตอาจจะ มีได้พูดถึงการถ่าย การถ่ายแบบ เดี๋ยวนะ มัน มันเห็นปะเออ ในอนาคตอาจจะแบบ เราอาจจะพูดถึงการถ่ายกล้อง camcorder เพราะ มันมันก็น่าสนใจเหมือนกัน มันแบบมันมีเสน่ห์ของมันอะ camcorder ถ้าแบบว่าลองไปดู เดี๋ยวผมอาจจะขึ้น อาจจะขึ้นแบบตัวอย่าง ภาพจาก camcorder ก็ได้ ว่ามันมีลักษณะประมาณไหน คือมันแบบ คือมันสวยอะ ทุกอย่างมันคือบรรยากาศ ทุกอย่างมันคือ mood แล้วมันสวยมาก เอาเป็นว่าถ้าเป็นถ้าเราพูดถึงแบบว่า รูปถ่าย การถ่ายภาพ ผมอยากให้ลอง ลองถ่ายจากโทรศัพท์ก่อนก็ได้ เอ๊ะแล้วกูจะพูดถึงกล้องทำไม เออ ไม่ก็ลองไปหากล้องฟิล์ม เดี๋ยวนี้กล้องฟิล์มมันแบบถ้าเรามีงบนิดนึงเงี้ย เราก็ซื้อสัก พันตัวละตัวละพัน อ๋อ ไอตัวนี้ก็ได้จากร้านเดิม ตัวนี้ห้าร้อยบาท แล้วผม แล้วคือร้านลุงเขาว่า ผมไม่รู้แล้วว่าลุงเขาหรือว่าเขาไม่ให้จัดแล้วตอนเนี้ย ลุงเขาไปไหน ไม่รู้ ผมพยายามตามหาลุงที่ขาย กล้องฟิล์มห้าร้อยบาทเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนนั่นแหละไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่าลุงเขาไม่อยู่ อยากได้มาก เพราะว่ากล้องฟิล์มตัวละห้าร้อยนี่แม่งแบบ เวอร์อะ อ๋อ แต่ว่าตัวไอตัวที่มันตัว Nikkormat เนี่ยมันก็จะมีปัญหาหนึ่งตรงมันจะมี light leak light leak ก็คือแบบว่าแบบมันก็จะมีเขาเรียกอะไรแสงเข้ามาในฟิล์มเล็กน้อยนะ มันเป็นตำหนิแต่ว่าผมผมโอเคอะตำหนิของมัน เพราะว่ามันสวยสำหรับผมนะไอ้เหี้ยถ้าผมพูดอะแม่งแม่งยาวนั่นเลย คือเพื่อนผมก่อนก่อนหน้าที่ผมจะอ่ามาถ่ายกล้องฟิล์มเงี้ย ช่วงนั้นอะมันเป็นช่วงที่กล้องฟิล์มแบบมันบูม แล้วเพื่อนผมก็ไปซื้อกล้องฟิล์มมา เพื่อจะเอามาถ่าย ก็ถ่ายถ่ายเล่นกันปกตินั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นเพื่อนผมถ่ายเป็นกล้องแบบแบบกล้องฟิล์มที่มันเป็นแบบเขาเรียกไฟฟ้า แล้วทีเนี้ยคือผมก็ไปสยามกับเพื่อน แล้วมันก็มันก็ถ่ายเล่นกันปกติแหละ แล้วมันมีเหมือนมันจะเหลือไม่กี่รูปแล้วนะตอนนั้น ตอนนั้นก็เป็นแบบช่วงเวลาเย็นๆแหละ ผมก็ไปเดินอยู่ตรงที่มันเป็นลานกว้างๆอ่ะ ตรงสยามอะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วมันก็ถ่ายรูปผมเนี่ย มันก็ถ่ายรูปผม แต่ว่ามันมันเป็นรูปที่มันแบบมันโดนแสงอ่ะ คือมันมันเป็นภาพเสียแหละ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าด้วยวิธีการอะไรมันทำให้แบบฟิล์มมันโดนแสงไปด้วยอ่ะ แล้วมันก็กลายเป็นภาพแบบภาพเสีย แต่มันเป็นภาพเสียที่มันสวยอ่ะ เออ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ถ้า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 มันยังมีรูปอยู่นะ คือมันเป็นภาพที่สำหรับผมนะผมชอบมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่าภาพเสียมัน มันไม่ใช่ภาพที่มันไม่สวยอ่ะ เออ ภาพเสียอย่างเงี้ย คือมันมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันด้วยความที่มันไม่ perfect อะแหละ มันเลยสวยอ่ะ เออ แล้วผมอ่ะรู้สึกว่า เออ บางทีภาพเสีย ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี เราถ่ายภาพอย่างเงี้ย บางทีเราถ่ายภาพแล้วรูปมันเจิกอย่างเงี้ย ภาพมันแบบขยับเขย่าเขย่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ไม่สวยนะ เออ บางรูป หรือบางรูปเราแบบ เออ มันเสียแล้วเราก็ไม่ชอบ <laughs> มันก็มี เออ เฮ้ย ผมอยากพูดเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าอยากให้มองให้มันเป็นศิลป์มากขึ้น การถ่ายรูปมันเหมือนกับการที่เราวาดภาพบนฟิล์ม <laughs> เหมือนที่นายอาร์มได้บอกเอาไว้ ได้กล่าวเอาไว้นะ
นี่คือการวาดภาพด้วยแสง คือกูเข้าใจเขาแล้ว
ก็ ก็มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันเราใช้แสงวาดภาพอะไรเงี้ย เออ อยากให้มองว่ามันเป็นศิลป์ แล้วเราก็จะสนุกกับการถ่ายรูปฟิล์มมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็การถ่ายรูป การถ่ายรูปปกติ เออ มัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นการถ่ายรูปฟิล์มก็ได้ อาจจะเป็นการถ่ายรูปปกติอย่างเงี้ย เราก็จะชอบมากยิ่งขึ้นเอง อันนี้ก็คือ passion ในการถ่ายรูปของผมครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะพูดเรื่องอะไรอีก แต่ก็ อืม ถ้ามีอะไรอยากจะพูดหรือว่ามี <coughs> มีอะไรอยากจะพูดคุยกับทุกคนก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีก็ได้ ไปแหละ